ที่บริเวณโครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ นายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นางดวงจิตปรัชกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ และนายพินโยพัวศรีพันธ์ นายอำเภอสันกำแพง นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน และประชาชนจิตอาสากว่า สามร้อย คน ร่วมปลูกต้นไม้จำนวน หนึ่งพันสิบ ต้น บนพื้นที่ ห้า ไร่ ในกิจกรรมจิตอาสา โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมนำแนวทางพระราชปณิธาน จิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา